ตอนหน่อไม้แล้วนะฮะท่อนหน่อใหญ่นะฮะ โอ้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 
อ่ะ
นี่นะหน่อใหญ่
หน่อยาย มาดูเอา
หน่อใหญ่
นู่นนู่นนู่น
ไหน
ไม่ใช่หน่อยาย
หน่อเล็กบ่ กี่หน่อ
ดู
มีหน่อเล็กนะฮะหนึ่งหน่อ สับ2 บาทขาดเลยบอก
เสียแม่ครูเนาะ เข้าแม่
โชว์หนอโชว์หนอโอ้หนอ
เข้ามาก
เฮ้ยมันเลยแกงแล้วมั้งนี่
ไม่ใช่อย่าพูด
พอแกงแล้ว พอแกงแล้วก็ยังไม่
ตา กันน้อยกันน้อยลองดูกัน
ฮะ อ้าว ทิ้งไอ้ตัวนี้เฉยเลยอ้าวอันนี้ก็ทิ้งบ่ นี่นะ
ยังเลย
ฮะ
ยังมีอีกนะ
ทิ้งนะฮะท่านหาแล้วทิ้งนะฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้นี่มาดู
โอ้หาแล้วทิ้งแปลกใจมากเลย แถวนี้นะฮะหอยไม่น่ากินนะทุกท่าน ดูเป็นอะไร
ทำไมหอยไม่น่ากิน
ไม่กล้ากินแล้ว
จะพูดคำปากไม่ดีเนาะ คนปากไม่ค่อยดีไม่ชอบพูดว่าหอยไม่น่ากิน
แต่นี้หอยเยอะนะแต่ว่าไม่น่ากิน ไม่รู้เป็นอะไร <laughs> นี่แถวนี้หอยนะเพียบเลยทุกท่าน นี่สับหน่อไม้นะฮะ เฮ้ยแล้วลงมา เขายิงเอานะ
โอ้นี่นี่นี่จะดูแหนงนี่ นี่นี่ถ่ายสิ นี่
แหนงบ่ แหนงหรือหนอ
โอ้หนึ่งดอกเลย เห็นแล้ว
ไหนโชว์
มาดูเอาโชว์เอา
อ๋ออันนี้โชว์เอานะ เออ ตอนนี้ หน่อไม้เยอะเลย หาแป๊บเดียว เอาแล้วจะกวาดถมไว้เหมือนเดิม หน่อไม้มันจะได้ออก นี่นะท่านหน่อไม้ที่หามาได้ ประมาณสัก3 กิโลได้นะ หาแป๊บเดียวนะถ้าขายในตลาดก็ประมาณ100อ่ะ เนี่ยประมาณเนี้ย100วันนั้นเขาซื้อกี่บาทนะเห็นอันที่บ้านแม่ไฟไฟแค่ซื้ออยู่วันนั้นนะ ฮะ80ได้น้อยกว่านี้เลยเนาะ ได้2 กิโลนี่ประมาณ3 โลนะท่าน80ได้2 โลอันนี้3 โล เดี๋ยวเราขึ้นไปเดี๋ยวลองชั่งดูนะ ว่าประมาณหนักตัวเท่าไหร่
จะดูไหมว่ามีหน่อไม้
ไหน จะยาวบ่
ไม่รู้ซื้อที่ไหนจะพูดหาหน่อไม้ไม่เอาหน่อไม้แล้วจะเอาอะไรวะ
เออ หาหน่อไม้ก็ต้องเอาหน่อไม้สิ เอาอะไรล่ะ มันลำบากก็ไม่ต้องเอาหรอกอันนี้นะ นี่ท่านอยู่ในหลืบอยู่ในซอกก็จะเอา โอ้คมดีเนาะ ต้องทำด้ามยาวๆกว่านี้หน่อย
โอ้ไม่ทำให้ก็อย่าพูดเนาะเจ้าก็ได้ เจ้าไม่ได้ทำให้ค่อยเลยนี่ค่อยทำเองค่อยก็บอกตั้งนานแล้วว่า ให้ทำ
เดี๋ยวเขาจะทำให้อยู่
เตรียมให้น้อย
โอ้มันเข้าดีเนาะ สับบาทเดียวเข้าเลย นี่นะท่าน ไหนโชว์สิ
ทำยังไงไม่ได้ยังจะว่าเนาะ
โอ้หน่อไม้เท่านิ้วก้อยนี่ <laughs> เล็กๆนะเก้าบ่
โอ้ยเกินเลยเนาะ
ทีนี้ก็จะไปย้าย ก่อไปเรื่อยๆนะท่าน
โอ้ ไหน
อะไร ฮะ
ไหน
ไหน ไหน ไหน
นี่ นี่ นี่หลายอันเลย
ลายอันวะสัน เดี๋ยวเหลือแกงแล้วมั้งนี่ เป็นแหนงใหญ่นะท่าน เอานนแหนงใหญ่ เจอแหนงอันใหญ่ จริงๆเราได้พอแกงเหลือแกงด้วยซ้ำ แกงได้2 รอบ อะไรเป็นอะไร เดี๋ยวช่วยก็ได้
เอาทางตาอย่าดึง
อ้าวดึงไม่ได้บ่
ว้ายเฮ้ย
ไหนโชว์โชว์โชว์
ดึงทำไมมันไอ้นี่ตาควายเนาะ
<laughs>
โอ้ ช่วยเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ต้องช่วยหรอก ช่วยให้คอยเจ็บ
หวังดีประสงค์ร้ายนะทุกท่าน
ตาค่อยเนาะ
อ่ะ นี่ก็โชว์กันนะ แหนงอันใหญ่นะทุกท่าน เฉพาะอันเดียวนี่ก็กิโลนึงแล้วนี่ ใช่เปล่า ลงหนู นี่ท่านการหาหน่อไม้เนี่ยมันต้องมีบาดแผลนะ เหมือนผมเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย นะ หน่อไม้เกาะ
หาหน่อไม้ตรงไหน
จริงหน่อไม้เกาะเมื่อกี้เนี่ยเลือดออกเลย ไหนโชว์ โอ้ ได้มาเรื่อยๆนะท่าน ไม่มีหมด ข้างบนมันเพียบเลยนะ ยังเจ้าอีกบ่ เอาเรื่อยๆนะท่านไม่ยอมหยุดนะ ไหนหน่อใหญ่เปล่า โอ้ โอ้ สองอันนี้ก็กิโลหนึ่งแล้วนี่ นี่ทุกท่าน นี่นะบรรยากาศนะทุกท่าน ริมลำห้วย ช่วงที่ฤดูฝนเนี่ย น้ำมันจะเต็มเลยเนี่ย ไปถึงต้นไผ่นี่เลยนะ แต่ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าแล้งนะฮะ น้ำมันก็เลยเหลือเท่านี้ พอมันเหลือเท่านี้ปุ๊บ ชาวบ้านก็มาลงแหลงอะไรเนี่ย เขาก็จะมาปิ้งปลากินอยู่ริมห้วย นี่ก่อไฟแล้วก็ปิ้งกินอยู่นี่นะฮะ ก็ได้บรรยากาศนะทุกท่าน ส่วนฝั่งโน้นเนี่ยจะรกนิดนึง ฝั่งโน้นนะฮะ ฝั่งโน้นจะค่อนข้างรกนะฮะ สู้ฝั่งนี้ไม่ได้ ฝั่งนี้นี่ดูสะอาดสะอ้านขึ้น ฝั่งโน้นเขาไม่พากันปลูกต้นไผ่นะทุกท่าน ฝั่งนี้นี่ชาวบ้าน ฝั่งโน้นเนี่ยเขาไม่ปลูกริมน่ะ เขาไม่ปลูกกัน เขาไม่มาทำความสะอาดเหมือนฝั่งเรา ฝั่งเราเนี่ยพากันทำความสะอาดแล้วก็ปลูกเอาไว้กินนะฮะ
เอาโทรศัพท์ค่อยมาถ่ายค่อยเนาะ เห็นว่าก็ได้
เออ เอา
ชุดหมานเนาะ วันนี้
ชุดหมานบ่
ได้ เอาโทรศัพท์ค่อยมาถ่ายค่อยเนาะ
อ่ะ โอเคครับทุกท่าน เดี๋ยวก็จะเอาโทรศัพท์มาถ่ายให้นะฮะ ฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน สวัสดีครับ